โอ้ ข้าวก่ำ ข้าวก่ำ ข้าวอิหยังวะ แม่ก็บ่ได้ถาม ข้าวก่ำจ้าวก็บ่จัก เม็ดน้อยน้อยเรียวๆ เอาอัน โอ้ย ลืมลวกดอกแค เอาใส่ไสละบาดนี้ ใส่ติ๊บใดละบาดนี้ ฮะ ใส่ติ๊บข้าว แล้วติ๊บข้าวอีก เปิด